รอบนี้คงเป็นบอท
บอดพ่อมึง บอดพ่อ
<laughs> อยู่ๆกูก็ได้คลิปลงแบบงงๆ
บอดพ่อ
โอ้โหมึงดูเลือดกูเฮีย
โอ้โห
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เราตัวตีไกลเหี้ยเราเข้าก็ไม่มีวิธีเข้าเลย
โอ้ย
อือเข้าด้วยตะกิวอือ
ทำไมกูกระตุกกระตุก มันกระตุกว่างกว่า
โอ้ย
เอ้ยเมื่อกี้กูจมดิน
เชี่ย
เอาแล้ว
ไอ้แช็ค เลือดมึงกับกูพอกันเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นกูลอยกลางอากาศไอ้เหี้ยเว้ย
ปั๊บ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 ระวังจะจะตัวยาว เออ
นี่ไอ้เหี้ยเกียร์มันกว้างไกลจังวะ
โอ้ ตายสามแล้ว
โอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย กูเล่นกาตัวจบตีระยะใกล้กูยังฆ่าพวกแม่งได้นะ
เหี้ยมีตัวจมดินระยะไกลด้วย โอ้ตาย
กูก็ปอกเกินนี่กูเวลเก้าแล้วกูเวลเก้าแล้ว โอ้โหป๊อปยืดหาแล้ว
เหี้ย ไอ้เหี้ยน่าจะช่วยได้
โอ้ โอ้ย
จะตายกูจะตาย
มัน เฮ้ย
ป๊อปป๊อปอย่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโหโหไอ้เชี่ยไอ้สัตว์ เอากูให้กูเจออะไรเนี่ย
ไอ้มันเข้าไม่ได้
เอื้อ พอกูมาเจออะไร
ตายเจอเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่เมย์บอกอย่างพวกมึงต้องเจอพวกกู
เฮ้ยแต่เลือดกูสี่พันเลยนะเว้ย
มันยิงทีละมันยิงทีละเก้าร้อย
มันยิง เลือดกูสี่พันเลยนะเว้ยแต่มันจริงๆแล้วเก้าร้อย ห้าทีกูมึงก็ตายแล้วอ่ะ โอ้ยเหี้ย
กดออกไหม
ก็เรามาแบบตีสามตัว กูถึงได้ทางไงเพราะว่าเราอะได้เปรียบหมอนั้นมากกว่า
กูว่าแล้ว เดี๋ยว อยู่ระยะไกลเกิน
แม่งไม่ออกเลยเหี้ย
ดูเละ
ไม่ออกก็ไม่ออกไม่ออกก็ไม่เข้า
ออกก็ไม่ออก
ไม่ออกกูก็ไปเอาว่ากูหลบอยู่ตรงนี้อะ กูรอเอาระเบิดแล้วกูไปปาดีกว่า
ไอ้ skill มันกว้างมากเลยนะ
ว่าง นี่กระโดดอะกระโดดตีอะอย่างดี
เข้าระยะ เข้าระยะยิง
ไอ้ฟักแดงตีไว้ <laughs> มันเป็นเสียงโชคอะ เออเฮ้ยนี่แหละนี่แหละแตกแล้ว เออ เออเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเออนี่แหละนี่แหละถอยถอยถอยปอแป๊กปอแป๊ก
ถอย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 เอาแม่งเอาแม่ง
ใครใครใครต้องการยานี่ข้างบนมียาข้างบนมียาอยู่
ไปได้คิวหนึ่งแล้วหนียาวๆเลย
เอาดิเอาดิกูปัดเป่าอ่ะ
ไอ้เหี้ยแบบฆ่าไปได้สักคิวหนึ่งแล้วหนีแม่งเลย
เออนั่นแหละ
ตายไป
หนีเลย
ดีแล้วดีแล้ว โอ๊ย
ไอ้เหี้ย perk แม่งไม่น่าเกลียดเลย
เฮ้ยอย่าให้มันกดเราอย่าให้มันกดเรา
perk ตัวนี้ไม่น่า perk มันดีทุก perk เลย
ดีดีทุก perk อ่ะ
อันนี้นี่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 
เย้
นี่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  มีอติพอพอมันกดเราอติเดือสวนก็พออติสวนก็ไป
แต่ว่า
โอ้แม่งเอายาว่ะไม่เป็นไรกูสองคิวแล้ว
เอานี้นี่นี่
แล้วบ๊ายบาย
เวลามันล้อมเราเราก็กด ulti อย่างเงี้ยไม่ได้
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
นี่ก็ตาย เอา
โอ้ยได้สี่สองคิวเลย ได้คิวแล้วบ๊ายบายชนะเลย
เอาดิเลยหนึ่งนาที
ไปดิ
เฮ้ยตีตีวงล้อมไหมตีวงล้อม
ตีวง
เออมันยิงกูอ่ะเลือดกูน้อย
โหเลือดกูมิดหลอด
โอ้ย
ใครอยู่ข้างในวะนะ
ปัดเป่าไอ้สัตว์ เอื้อไม่งลุมกู
อ๋อนี่นี่นี่
บ๊ายบาย
นี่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 
บายเกท่า
เหลือสามสิบวิมึงเอาดิมึงเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิหก
เดินไปแก้ skill ใส่กระบอก
กูหนีแล้วกูไปแล้วกูหนีแล้ว
กูบุกเลยแล้วกันไอ้สัตว์ยังไงกูก็ชนะละ อือ
กูให้ครับ
A few moments later.
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
เอ้ยมันเป็นไรเราชนะ
เออมันแก้แค้นเราว่ะ
เราชนะสโนเราชนะสโน
เออใช่เราชนะสโนว์
อืมเพราะเมื่อกี้เล่นกับไอ้น็อกเกียร์น็อกเกียร์ทำเหี้ยอะไรไม่ได้
อืม มันจ้วงไม่ได้เลย หุ้ยไอ้พักหุ้ยหุ้ยมึงเห็นวะ
อู้อู้โดนจิตก่อนเนี่ย เราชนะสโน โดนขายมีด
อุ้ยโดนกูเฉยเลย <laughs> เออ ไอ้เศร้า เคียวประสานเคียว ไอ้เหี้ย
โอ๊ย เศร้าจัง ตายซะแล้ว
ไอ้สัตว์กูตายสามละมึงจิ้มอะไรแต่กูวะ กูโดนแต่เขี้ยวประสานเขี้ยวเนี่ย กูอารมณ์แบบล้ำหน้านิดเดียว มันปอบกูด้วยชีวิต
Two hours later.
แต่แต่น่ากลัวนะ เฮ้ยชนะชนะกูกูเคยตีกับแมวแล้ว
กูก็ว่ากูรู้ว่าชนะแน่ๆ
เออชนะแน่นอน
แล้วแถวตอนนี้มันมันเพิ่งโดนเติมมา
เออเผื่อป๊อปไม่รู้มันโดน
แล้วเอา
nerf มาต้องตีห้าตั้งแต่กันนะป๊อป สักหลายระยะรักษาระยะ รักษาระยะ โอ้โหเล่นง่ายง่าย
Easy.